สมรักเปิดใจเป็นช่วงตกต่ำที่สุดเครียดจนอยากจบชีวิตเบส ร่ำไห้ตั้งแต่เกิดมาพ่อไม่เคยทำให้ลำบากสมรักคำสิงห์เปิดใจเรื่องราวดราม่าเผยเป็นช่วงตกต่ำที่สุดเครียดจนอยากจบชีวิตเบสรักวนีร่ำไห้ตั้งแต่เกิดมาพ่อไม่เคยทำให้ลำบากเบสรักวนีคำสิงห์ควงคู่คุณพ่อสมรักคำสิงห์มาเปิดใจในรายการวูดีอินเทอร์วิวถึงเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นลั่นเป็นช่วงชีวิตที่ตกต่ำสุดเครียดหนักจนอยากจบชีวิตแต่ดึงสติกลับมาได้เผยเรื่องการหย่าร้างเกิดขึ้นก่อนมีคดีความเบสหลั่งน้ำตาชีวิตตั้งแต่เกิดมาพ่อแม่ไม่เคยทำให้รู้สึกลำบากชีวิตที่ผ่านมาพี่สมรักเจอมาเยอะมากเลยจุดที่พีคสุดน่าจะเป็นตอนได้เหรียญทองใช่ไหมแล้วถ้าพูดถึงจุดต่ำสุด สมรักผมว่าช่วงนี้แหละคือต่ำสุดเรื่องข่าวคราวที่ผ่านมาสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ สมรักเราต้องออกมาสู้ความจริงตอนเกิดข่าวใหม่ๆก็แทบบ้าเหมือนกันแทบฆ่าตัวตายไม่อยากอยู่เลยแต่พอไตร่ตรองนึกภาพทบทวนเหตุการณ์ว่าเราผิดตรงไหนประกอบกับชาวบ้านแฟนคลับเขาก็หาข้อมูลต่างๆมาหาเราเยอะก็เก็บไว้เพื่อไปสู้กันในศาลก็สบายใจขึ้นช่วงที่เรารู้สึกแย่ตอนนั้นคือยังไง สมรักไม่ได้ดูสื่อเลยอยู่ทุ่งนาเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายความคิดที่อยากฆ่าตัวตายเกิดขึ้นจากอะไร สมรักก็เพราะมีข่าวนี้แหละเพราะว่าจริงๆแล้วชีวิตผมทำงานเพื่อสังคมเยอะนะพอรู้ว่าโดนแจ้งความเราก็โทรหาตำรวจเลยจะให้ผมไปตอนไหนจะไปให้ปากคำอย่างเดียวเลยมาเห็นข่าวอีกทีก็จะออกหมายจับผมแล้วเราผิดร้ายแรงนะตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรมจากเหตุการณ์ครั้งนั้นรู้สึกยังไงกับพ่อ เบสอย่างที่ตอบไปในสื่อก็คือสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถรู้หรอกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไม่ใช่แค่ตัวเบสนะคะหมายถึงประชาชนนักข่าวหรือชาวเน็ตเพราะว่าเหตุการณ์นั้นมีแค่พ่อกับผู้เสียหายอยู่ด้วยกันฉะนั้นก็อยากให้คอมเมนต์เบาๆเพราะเราไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกใครพูดความจริง 100% อย่างที่หนูตอบไปเลยนั่นคือความรู้สึกหนูก็รู้สึกแบบนั้นมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องรอทางกฎหมายพิสูจน์แล้วตอนที่เป็นข่าวเราเจอหน้าพ่อคุยกันยังไง เบสคือจริงๆพ่อโทรมาคุยตลอดคือหนูรู้คนแรกเลยค่ะว่ามีเหตุการณ์นี้พ่อก็โทรมาบอกว่าโดนแล้วบอกว่าจะมีน้องไปแจ้งความคดีนี้นะเราก็ไม่เชื่อค่ะอะไรของพ่อเนี้ยแล้วพอตกเย็นมาเป็นข่าวจริงๆโดนแจ้งความจริงๆตอนแรกเราคิดว่าพ่ออาจจะวิตกกังวลไปเองคนมาถามเบสเยอะไหม เบสอย่างที่บอกตอนนั้นหนูก็อยากรู้ความจริงพอเราไม่รู้ความจริงก็ไม่รู้จะตอบกับนักข่าวยังไงนี่คือสิ่งที่หนูเครียดมากว่าจะตอบยังไงดีก็เลยคิดว่าโอเคเราก็ตอบตามที่เราตอบได้ตามความเป็นจริงก็คือเราไม่รู้แล้วคนก็ต้องสงสัยเพราะมีเรื่องแม่อีกเกี่ยวกับการหย่าร้างตกลงเกิดอะไรขึ้น เบส คือเขาหย่ากันก่อนเกิดเรื่องค่ะพอหย่าก็มาเกิดเรื่องนี้อีกคนก็เลยโยงเรื่องหย่ามาด้วยแล้วหนูกับน้องชายคือรู้อยู่แล้วว่าเขาหย่ากันแล้วทุกคนก็โอเคไม่อยากให้พ่อรู้สึกว่าพอเขาแก่แล้วเราทิ้งเขาหรือเปล่าก็เลยคุยกันด้วยความเข้าใจว่าอย่า แต่ให้พ่ออยู่ที่บ้านใช้รถใช้เงินอะไรปกติอยากจะกินอะไรก็บอกแม่บ้านคือทำตัวปกติเหมือนไม่ได้หย่าคนก็เลยไม่รู้เรามีแอบนอยพ่อไหม
เบส
ไม่นอยเลยค่ะเป็นเคสตัวอย่างด้วยคือเบสรู้สึกว่าในกรณีของพ่อหลายๆกรณีไม่ว่าจะคดีอะไรก็ตามมันมีเกิดขึ้นได้อยู่แล้วอย่างพี่นิกกี้ก็มาบอกว่าพ่อเราเป็นกรณีตัวอย่างให้กับดาราสมัยก่อนที่เขายังเที่ยวอยู่เราก็เลยรู้สึกว่าจริงเหรอมีคนเป็นประมาณนี้เหรอเขาบอกเยอะเวลาไปเที่ยวกลางคืนในโลกความเป็นจริงคือมีเหตุการณ์นี้เยอะเราก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันให้คนได้ระวังตัวเองกระแสโซเชียลเวลาเราเห็นคนด่าพ่อรู้สึกยังไง เบส คือหนูเข้าใจในเรื่องที่เขาด่าหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าด้วยข่าวตอนนั้นออกมาเขาเขียนไปทางนั้นด้วยคดีด้วยอะไรยังไม่ได้กระจ่างเท่าไหร่คนก็เลยอาจจะแบบตีความไปต่างๆนานาหนูก็บอกพ่อว่าบางทีมันก็ต้องยอมรับเพราะว่ามันไปทางนั้นพ่อเขาเป็นคนนิสัยสนุกสนานแต่รู้ไหมว่าเขารักคุณขนาดไหน เบส รู้ค่ะพ่อแม่หนูคือเขาตามใจทุกอย่างเลยตั้งแต่เด็กคือไม่เคยทำให้รู้สึกลำบากเลยทั้งที่เขาเป็นหนี้ร้องไห้เราไม่เคยรู้สึกว่าพ่อไม่มีตังหรือว่าไม่มีตังส่งบ้านคือบ้านเขาซื้อตอนที่ได้เหรียญมาแล้วเขาไม่มีตังส่งบ้านแล้วหนูอยู่บ้านหลังนั้นโดยที่ไม่รู้เลยว่าบ้านจะโดนยึดเขาไม่ทำให้รู้นั้นคือทำให้เป็นหนูอย่างทุกวันนี้ที่พ่อเขาลำบากขนาดไหนแม่ลำบากขนาดไหนในขณะที่หนูสบายมาก